คือบ่มีถนน
กล้องหนากล้อง
ฮะโอ้นี่โอ้คักคักคักพี่น้อง
กล้องล้างเร็ว
เห็นบ่นี่
กุ้งลงกินน้ำ
พุ่งลูกกินน้ำเห็นบ่
โอ้ไม่ไหล
เห็นบ่ลูกลูกกินน้ำ ฮะ
เห็น
คืออ้วนนี่พี่น้อง
มีสามสี สีม่วงสีฟ้า
เออเอาไปจ้ะละถ่ายแล้ว
โอเค
เอ๊
ลงมาสิ มาเล่นสิ
หืม
ลงมาสิ
ไปไหม
ไป
ไปไหมเจ้า อ๋อ ไปไปไป
ไม่จะบอก
เอาไปอ่ะ
มาเล่นน้ำทะเลกันค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ มาสิมาเล่นสิดูน้อง
เออเออ
ไปแล้วนะมาสิ
ไปไป
เล่นสิ มาเล่นด้วยกัน
<laughs>
พอแล้วเด้อ เอาไว้หน้ากูเลย หายาวแต่ไม่เด้อพอ
โอ้ my god เจ็บตูดมาก
ก้อนนั่นน่ะ ก้อนแต่เนี่ยนะ
ปวดบอกบ่
เออโคตรเอาเลยจากพ่อเลย
ครับ
ไม่เอาอยู่เรื่องวัว
เอา
ถึงมือพอมัน
ดึงลงไปแล้ว
ถ้าว่า ได้สองท่อนเนอะ จังบามือง่าย พอแล้วพอ
ยัง
สองท่อนยัง
แต่ไม่ได้สองท่อน
ฮะ
พอแล้ว พอแล้วบอส
ต่อลงมาหนึ่ง
ท่อนเดียวเลยแหล้ว
เอาสอง
สองก็พอดพุ่นเหรอวะ
เออ
พอดีเลยท่อหนึ่งเลยนี่
ต่อหนึ่งมันจ่อโพด
เฮ้ยลุง
สองกับ
เห็นปะ บอพ่อพอแล้ว
สองมันอยู่ทอดแล้ว
เห็นปะ
ลงไปอีกนะ
ว้า
เออมัน ยี่สิเด็ด สองเลยได้นี่นะ
เออ
มันสองแล้วจักเด็ด
หยุดพ่อ
สองก็เป็น ตัวเก้ามันอยู่แล้ว
ได้สองแล้วได้สองแล้ว
ดึงขึ้นไปแม่เช้าลงมาเสีย
กระดึ้งไป พี่ชายพ่อ
มันได้สองได้ดึงขึ้นไปหลาย มันได้สองยังว่า
ได้แล้ว
เอากระซองเลยนี่
สองกับสามทั้งตัวต่อฮะ
ฮะ
สามทั้งตัวต่อ
หัวมันก็ดึงลงไปอีกแล้วสิ
มีไฟฟ้าด้วย
จริงนะ
ทำหนีแหละ
เอามาทุบเลย
มันได้ถึงแน่ น้ำบกหลาย
มันก็ เอาไป
ได้หรือบ่
พอบอก
ไป เออ
พอเลยต่อต่อขัดรถ
พอแล้ว พอ
ต่อขัดนั่นหั่น
ต่อคัดค่ะพี่น้อง
พอบัก เบิ่งพ่อขอต่อเนี่ย
โทษเตะเว้ย
ตาไปเอาลักไปลูก
โทษเตะนะ
มาเนี่ยลักนึงนี่ ปลาบุไรแล้วน้ำไหลมันไปเรือ
อู้
โทษเตะ
เพราะคนเบิ่ง
ไอเอาลัก
โอเค เข้าไปเล่นน้ำกันทุกคน
โอ้ยมุดมุดแท้
เออ เห็นปะ เดี๋ยวถอดแผ่นแล้วก่อน
ใกล้บ่ได้เลยนี่ เออ น้ำเทไปแล้วมันไหลขึ้นเหนือ
ทุกคนเบิ่งเด้อ เด็ก เอาแม่น่าคอยรักลูก บอกเขาถึงชาติบอก ลูกคอยรักลูก มาเบิ่งกันทุกคน
มันใช่บ่บุกไปเอา
ว้าว
เลยมันยากหมู่
ว้าวหนูอยากเล่นน้องนี่ลูก
เออ
อ้าว
คนปัญญาอ่อน เห็นหมู่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำหมู่
อันนี้นะห้องเห็ดก็
อืม
เอาตัวอยากมาเอาเองเนาะ มาเถอะมี
เห็นเข่าเห็นดาบ
ตาบ่เห็นนี่ ไอ้มองบ่เห็นถึง
มาเอากับตุ๊กตาสิมาลอยน้ำแข่งกันเนาะ มาแล้วไหม มาแล้วไหม
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาสู่เฮือนกำเอาเอา เจ็บเข้าไป
ตุ๊กตาออกไปตีบอลเพิง
เจ็บเข้าไป เจ็บเข้าไปพี่น้อง
ตาตีบอลเพิง
ฝนตกฝนตก ลูกกินน้ำเห็นบ่เนาะนะ
พอแล้ว
พอตัวนี้ออก เตะปากมันเตะ
โอ้บางคนก็
นี่นั่นแหละท่อ เบิดเลยแหละเบิดมูลแหละ
ได้ไหม จับสิดึงออก
เรียกว่าอะไรออกไป
เอาเข้าไปเอาเข้าไปพี่น้อง
ได้
เอา เปียก
บ่เล่ว่ะ บ่เล่ว่ะ คือโต เงาจะขึ้นไปว่าน้ำพี่น้องน้อยหนึ่งละ เขาที่ข้านเข้าไปจนหอดกล้องเลยเนาะ
ตกอีกแล้วพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง ข้านเข้าไปจนสุดเลยนะพี่น้อง ใครว่าเขากล้าเห็น ถ้าเขากล้าเห็นฝากกดติดตามเลยเด้อทุกคน โอเคมาแล้ว เขาเห็นแล้วทุกคนต้องกดติดตามเขาเด้อ
เอา
โอเคไป
<laughs> น่ะ น้ำ พูดอันนั้นแห้งคัก
นี่เพื่อนเลยทุกคนทุกคนกดติดตามเขาเด้อ
พูดอันนั้นแห้งคักพี่น้อง เฮ็ดบ่ลุงกินน้ำพี่น้องสายลุงบ่เห็นแล้วนะเลือดเนาะ ใส่สายลุงบ่เห็น
เขาเห็น
สายลุง
เขาเห็นแล้วอย่าลืมกดติดตามเขาเด้อ วันนี้เขาสิไปลอยน้ำ
จักแล้วเอา
หือ
ใช้บอกว่า
เขาสิลอยน้ำไปจนเท่าตีน
มันช่วย
เจ้
บ่ถึง
โอ้ยหลักก็ยากแล้วเอา
ทุกคนตีนบ่ถึงแล้วทุกคนอย่าลืมกดติดตามเด้อบาย
อืม หลักไม่ค้างอีกแล้ว ใช้ว่าไปเอาตรงนี้บอกเอาไหน แล้วแล้วไป
ใช่แหละ
เออเมื่อค้างอีกแหละ
นี่เดี๋ยวเราสิไปไปใส่ได้
หือ
นี่เราจะไปใส่ได้เลย
เสียช่วยอยากให้เบิ่งนะเสียงแอลเด้อ
เสียไปใช่ตัว
เสียช่วยอยากให้เบิ่งเนาะ
ไปได้แล้วปะ ไปได้แล้ว
ออกไหม
ไปได้
เสียช่วยอยากให้เบิ่ง โอ้ยทุกคนเธออยากให้เบิ่งเนาะ
เจ้าก็บอกแล้วแหละไปได้ได้ปลาแล้วมากินเลยเด้อมองกูเด้อ
ว่ามันเอาให้แล้ว ให้บ่แม่นเทื่อให้ให้เทื่อน้อยแล้ว
ทุกคน โลกเห็น
เป็นว่า เนื้อกับบูต้าเนื้อโตง่ายข้าสองที่เราให้
โลกเห็นทุกคน เยอะเยอะ
ใจว่าจะเรียกคน น้ำมันเลย ได้อยู่
ทุกคนนี่นี่มันเลิกแค่
ได้กินอยู่
ไปยังบอกยังบอกไม่หัวเฮา
เออ
ไปต่อกัน ไปไปต่อ
ใจน่ะบ่มีมองไผมีแต่มองมอเตอร์ไลค์อยู่ มองไป
หัวลุก
ยวก
ได้ผัวแล้ว ลอยเข้าไปกันทุกคนอุ้ยยุ อุ้ย
บวงมะบ่ล่ะ เฮาก็ต่างอยู่นี่นะ
เอาที่ลอยจนว่าทุกคนเลยนะ
บ่ใช่เอาไปน้อยลงไป
โอเค
มุกดึงลงไปได้ไหม
ฮะ
ดึงใจไฟลงไปหาใจ
ยักไปยัง
ใจ
ยักยัง
บ่ไปแล้วนะคน โอ้ยเรือไปทุกคน
จะลิด จะลงมาน้ำอยู่ ซบแหล่ซบกำก็บ่ขึ้น
นี่ไปเห็ดไอ้คือเฮาเนี่ย
เสีย
ก็จะจุ่มน้ำไปแหละ ปักเขียบ
ลูกเลยเนาะมันบ่มีบ่ นะ
เงียบ ครับครับ
เกือบเกือบ
เออ เอกาโทรศัพท์นี่แหละแงบตรงนั้นแหละ
ใจลูกก็มีแตลิด เอองมเดียว น้ำเพื่อนี่ก็ว่าน้ำลงไปนี่ก็ไปนี่
เออ
เห็นบ่ทุกคน นี่
พี่เลยพี่ พี่พี่พี่
โอ้ บ่มีกล้ามนะทุกคนมีแต่พุง
พอแล้วพอ
พาทุกคนไปลอยน้ำกัน ตอนนั้นนะเขาเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป เขาเอาไปฮอดกลางน้ำ
เออตก
บ่เขาจับขากล้องเมียนแบบนี้เลย นี่นะทุกคนเขาเขามา ออกมาแต่ฝั่งเลยทุกคน อันนี้คนคนกินหลายนะทุกคนนี่นะ ผู้ตัวดำๆนี่นะคนกินหลาย โอ้ทุกคนเห็นสายลุงบ่
เออสุด สุดบิกินี่
สุดบิกินี่
บิกินี่เอ้ยบิกินี่
มันมืดอ่ะ บิกินี่
จ้า จ้า
ลูกตาเบิ่งบิกินี่ บิกินี่เนาะ
ป้ายเมกะไหนดิ
<laughs>
เออนี่ป้ายเมกะ
มาพี่จะมายืนอยู่พี่
เออเดี๋ยว
เห็ดคอนเทนต์นั่นดิจืดตายโตดีนะตู้เต้า ตู้เต้านั่นดิ
มันก็จะไล่ตาเดี๋ยวถ่าย ผู้หนึ่งไปสายมันจริง
โอ้ทุกคนเขาออกมาจากไกล คนมึง
นี่นะ
นี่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  นี่ใครบอก
มันจะใส่รักนั่นอยู่
นี่ นี่
ฮะมันจะใส่รักการอยู่
โจ้อยากให้เบิ่ง
เสื่อมอีกครั้ง
โยกยิงมาทางมายิงมาทางมายิงเลย
เน็ตค้างเด้มยานี่
บอก
เออ นี่พี่น้อง น้ำ
ป้าป้าเขาที่พาออกไปจะพาลิฟหัวเลยเนาะ ขนาดนี้ยังเลิกเลยได้เลยทุกคน
บ่ได้สบู่มาติ
เอามาที่มันน่ะ
เออ
นี่นะน้องนะ นะพี่นะนะอยู่ในแล้วฉันนี่เลิกให้ทุกคน
อืม
นี่ เลิก
เอา หนึ่งสองอู้
มามาเบิ่งเขาก่อน
ดูเทือนโพญาสิหายหัว
นี่นะ ช่วยแอบดึกอ่ะ
ฮะ เอาเอาบาทหนึ่ง
มามานี่เลยนะ
นับเด้อปิ้นเลย
เอาใบไม้ไม้ไม้สิค่ะใบไม้คอนเทนต์นะหน้าใบไม้ ย่างไป
ว้าพี่น้องผมลุงลุงลุงกินน้ำเห็นบ่
นั่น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 ใบไม้
ลุง ลุงลุงกินน้ำ
มาทุกคน
เอา
ดึง ดึงไม้น้อง ดูเด้อ
<laughs> อาบน้ำอาบน้ำพี่น้อง น้ำชี มามา หาสิบเอ็ดคน
ออกนะมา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 
เอาตุ๊กตา เดี๋ยว เอา
ดึงไม้โลนี่นะ
เออ
โนโนโนต้องถีบแบบนี้ก่อน ดึงไม้โลนี่นะตื้อตั้ง ตื้อตั้ง ที่แต่เต้นตั้ง
หลามบ่มีบ่มีสลาม มีแต่แข <laughs> มีแต่จระเข้ เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหจระเข้จระเข้พี่น้องเอ้บ่เอ้บ่ขาวๆนี่บ่นี่ดิ นี่ดิ
พี่น้องมีหลายทางนะพี่น้อง
นี่ นี่เบิ่งก่อนเบิ่ง
พอแล้วพอย่า
เอาอันนี้ นี่บ่จระ
ป้าพอย่านะ
จระเข้จระเข้อ๋อตุ๊
พอย่ามังหนาเลย
อันนี้อันนี้ <laughs> สุดไหวนะ
พ่อเลี้ยวมา นี่พ่อ
เออ
ปวดขาแล้วแช่น้ำ
หันหน้าก่อน
ใช่ใช่
ดึงไม้โลนี่นะ
เอาก่อน
ตู่เตา ตู่เตา
โอ้
เข้าอีกบานหนึ่งหยุดไม่เคยบอก บอสเจ้าพ่อแล้วเจ้าละลายแล้ว นี่บอกลูกตา เจ้าหลายเลยเด้อตุ๊กตาเจ้าพ่อเลยเด้อ
เอา
เมื่อกี้นั้นจะรอบสุดท้ายนี่ขอรอบสุดท้ายเลยก็คือพ่อโอเคบ่ โอเคมา เอาไว้ออกนะพี่น้องดึงไม้
ดูดิ เอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อน
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติก่อน คอยเธอหนึ่งได้บ่
หนึ่ง สอง สาม
อย่าเพิ่งให้ตุ๊กตาว่าน้ำก่อน พร้อมกันเลย
แดนโดดลงพร้อมกันเด้อ
อืม อืม
โอ้เจ๊ที่ไหนจะมวยมันผัก โอ้
หยุดแดนพร้อมกัน
มัน
นะ
หน้าทำมั่ม
มาหนึ่งสองสามนบก่อนนบก่อน ยืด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 
อืม
ตื้อตั้ง
เออ
มาเจ๊นับหนึ่งสองสามไปกระโดดเลยเด้อ
เออ
ดึงไม้
หนึ่ง
อย่าเพิ่งดึงไม้โน่นี่นะ
หนึ่งเอาเนี่ย สอง
เอาไว้ให้มันหยุดไปให้มันก่อน
วางหัวตีเสียเพื่อเด้อ
ตู้ตั้ง
ตีจะงอนเนี่ย เอาไปโรงพยาบาลบุทัน
หนึ่ง สอง สาม
เบิ่งเอา
เออ น้ำกว้างน้ำลายแห้งขนาด
ไม้โน่นี่นะ ตู้ตั้ง
น้ำไหลขึ้นเหนือแล้ว
ตู้ตั้ง
หืม
ไหลขึ้นไปบุญ
มามาเบิ่งพอเลยเห็นตู้ตั้มทุกคน
ลงเจ้าจับดีๆบอกพ่อแล้วมัน
โอเค อันนี้มันนี่ว้าย นี่
ฮะ
พอแล้วโซ่เจ้านั่นลายแล้ว <laughs> มาเบิ่งพอเล่ลอยน้ำแข่งกันกับตุ๊กตาดูทุกคน
สบู่สบู่นี่พูดได้บ่
ได้
ผมบ่นี่
ฮะ
นี่นะ
มันเป็นครีมอาบน้ำสบู่เหลว
สบู่เหลว เออ
ครีมอาบน้ำดีไหม
แน่ที่จริงคาไม่ได้เลยบ้างนะพี่น้อง
หอมอีกแล้วนะ
อืม
ดูลงน้ำใจจะขาดเนาะ
แพง
โอ้โทรศัพท์เบิ่งน้ำน้ำเขาเอา ซื้อผมเคยซื้อ
เบิ่งแรมเบิ่งเหียงมัน
แรมมันบ่
ตามมันก็เออแรมมันสูงมันก็แพง คือเขา
สูงสูงสุดเท่าไหร่
ของเฮานี่แรมแปดสิบ มันก็ไว ความจำสองร้อยห้าสิบกิก
เออบ่เคยซื้อ แล้วก็มาซื้อให้ไข่มุกนี่
ความจำมันหลายมันก็
วีโว
นั่นหลาย
วีโว
คนไล่หัวเลยนะคนไล่
โอ้ ย บ้านนี้เด้อบ้านนี้เด้อบ้าน ฮู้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  มาตุ๊กตากับโพเล่แข่งกัน
โตสุดท้ายเด้อ
ตุ๊กตากับโพเล่แข่งกันว่ายน้ำ
มีเสื้อไว้นะ ว่าขึ้นตามกล้องมาเลย มันเห็นอยู่บ่เลย
เห็น
ไปแล้วหนึ่งหนึ่งสอง
ไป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  เดี๋ยวต้องไล่ออกไล่ออกนอกอย่าเพิ่ง ไปไปไปข่อยข่อยอยู่นี่ที่เป็นกรรมการ หนึ่งสองสาม มา one two three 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 มานะแม่ one two three
ไป
ให้ดูโอ้ยมีแต่ตีน อ้าวไพ่ศิษนะมาแล้วแม่ยังบ่ฮอดข่อยจำมานี่คือผู้เข้ารอบนะคะ เมื่อยบ่
เมื่อย
ปวดขาดิ
มาตาข่อยกับเจ้าพอเล
เมื่อยเลย
ให้ตุ๊กตาจับ
มาคนจับให้
มาข่อยกับตุ๊กตากับตุ๊กตา
โอ้ บรรยากาศค่ะขนาดพี่น้องนี่
โอ้ย
แคบดู
เพื่อนชนะก็แหละ
แคบน้ำเจมไฟ
ทำบริเกต มาเลยแม่
มานะแม่พอเจ้าน่ะอย่าเจ้าอยู่หันอย่ามา
เฮ้อ เอาเอา
ลอยแบบใดตุ๊กตา
เอาลอยไปเลยก็ลอย
ลอยปีนหรือลอยไง
เอาวันนี้ละพ่อเด้อขึ้นนะ
ลอยปีนลอยปีนอย่าเพิ่งลอยปีนมาหนึ่งลอยไงมาหนึ่งไปลอยปีน
เอา
โอ๊ย
เออ
ตุ๊กตาน่ะมาทับข่อย
เออ อืม
โอ๊ย
อืมอืมนี่พี่น้องบรรยากาศป๊าดโคตรดีเลยทั้งนี้จามนี่เอาบรรยายเนี่ยบรรยายเนี่ย
มาเนาะเอาสิมาบรรยายเนาะ
นี่
อืมเอาบรรยาย
มื้อนี้เขาก็มาอีกน้ำเซนะทุกคน
อ่า
นี่น้ำเซคือสายเอง
อืม
น้ำไหลไหลทุกคน
เออนี่ไหล
เมื่อกี้มีสายลุงตอนนี้สายลุงหายแล้วนะทุกคน
เอออืม
อันนี้กะเขาเป็นนักแข่งเนาะนักแข่งทีมโกโกวา
อืม
อันนี้ทีมหยัง
นี่ที่ยังนี่
ทีมหยัง
โกโก้ดอก
โกโก้ดัก
ทีมกีฬา
ฮะ
ทีมกีฬาเนาะ
นี่กีฬายัง
กีฬาฟ้า
กีฬาโกโก้ดอก
กีฬาอะไรล่ะไปทุกคนใครที่ชนะใครเชียร์เฮากดมาเลยทีมโกโกวาอันนี้ทีม
เออ
เออ
ทีมทีมฟ้า
เออ
ฟ้าจุดดำ
นี่พี่น้องมึงเนี่ยบรรยากาศป้าตัว
ตาย บรรยากาศโคตรดีทุกคน
อืม
มีเฮือนำ
นี่
มีเฮือเมียนใส่มองนะทุกคน
มานะแม่
นี่ นี่เป็นเฮือว่าเราใส่มอง
มานะแม่มึงมาฮอตก่อนแล้วนะ
นี่
ไปทุกคน
บริษัทพ่อเราบริษัทมองหมดนะ
ฮะเราไปส่งมาไปใส่
อืม บรรยากาศโคตรดีเลย
มากันเลยทุกคนใช้ที่ชนะทีมโกโกวา วี เอส ทีมฟ้าอย่าออกไปเลิกไลฟ์
นี่บรรยากาศโคตรเชียบ
รอบนี้ข่อยเลือกร้อยแบบร้อยความหนาเด้อ
เออ
ร้อยความบ่ร้อยหงายมานะแม่
นี่พี่น้อง
รอบที่แล้วน้องทุกคน
อ่า
รอบที่แล้วนะร้อยหงายผู้นี้เป็นผู้ชนะเนาะ
อืม
คะแนนก็คือได้อยู่ร้อยแล้วก็เห็นกิจกรรมหนึ่งว่าไปที่ชนะว่าไปที่ได้สองคะแนนใครได้สองคะแนนคือชนะไปหนึ่งสองสาม
อืม
จ้างจริง
อืมอืมอืม
ชนะ
อ๋ออย่าดีด
ขอชนะ
อย่าดีดไปไปลูกนี่พี่น้อง
ในกิจกรรมหนึ่งให้ผุนน้ำด้วยแก
พอแล้วพอแล้วไปไปวัดเลย
ไปมื้อนี้จะบอก
เออไปตัวนี้
เดี๋ยวทุกคนนะคะสิมาโปรโมทก่อนมาทุกคนต้องหอมขาวแบบนี้เอาใช่ยัง
อืม
ไปกันเลย
อืมเออตัวนี่อันนี้เป็นแม่น้ำเซบังไฟเด้อพี่น้องนี่
อ่าไม่ใครเคยอาบเคยหลินเคยเห็นบอทุกคน
นี่
เดี๋ยวขึ้นเรือก่อนเนาะ บีบดำหนึ่งคอคุกนะคุกใส่แขน
เออ
อืม
เออมีสครับน้ำตาลเนาะทุกคนใครอยากให้เฮารีวิวพร้อมส่ง
อืมอืม
สินค้าอยู่ในเฮือน
อืม
นี่ครับ
รีวิวสินค้าก็เป็นพี่น้องไม่ธรรมดา
สครับน้ำตาลมันสิเป็นยืดๆนะทุกคนใครอยากให้เฮารีวิวนะแม่น
จีปะ
จี
อนาคตขายเครื่องออนไลน์พี่น้อง
จีปะ จีปะ
บ่ต้องไปเฮ็ดหยังก็ได้ขายเครื่องออนไลน์ก็รวย
จีจ้ะ
นี่พี่น้องสนับสนุนลูกหลานเด้อนี่เด้อ
นี่ทุกคน
อืม
หอมหอมนะทุกคนแบบเป็นกลิ่นผลไม้รวมกันนะทุกคน
อืม อืม
และสารสกัดยังมีมะเขือเทศอยู่นั้นนะทุกคนหรือว่ามะเขือเขือนะทุกคน
อืม
มะเขือเขือ
อืม
นี่ค่ะแห้งทุกคน
อืม อืม
บีบแค่ปั๊มเดียวนะทุกคน
เออ
ไปลงเลยอันนี้บน
พักก่อนนะ พักก่อน
เอา ไปลงเลยเนาะ
อืมเอ้ไป
โอ้นี่เนาะนี่ทุกคนล้างออกง่ายง่าย
อืม ไปไปเลยพอ
นี่ทุกคน
ขึ้นเอาในแม่น่ะ
นี่ทุกคน
อ่ะ
เบิ้งผิวเฮาเลยทุกคน เนียนกริบ เจ็บดาก
ดากหักไปไปล่างดาก
นั่งดักนะนะ
ไปล่างดาก
ลบเนาะ
พอ
นี่ทุกคนผิวเฮา
ล่างเอาไปนอกนี่กว่าเฮ้ยนั่งขี้ฝุ่นน่ะ
เนียนแห้ง
ย่องไป ย่องในเสื้อแก้วในเสื้อนะแก้วลงย่องไว้
ดึงไม้โน่นนี่นะจะตู้เตา
แก้ออกเสื้อนะ
ตู้เตา เนาะ
แก้ลงย่องย่อง
เออเออ
ไปเฮ็ดนะกองพญานะมันสินั่น แก้วลงย่องชนะมันนะ
อืม
ไปไปไป
นี่มาส่งอีกวันหนึ่ง
น้ำคุณ
ดึงไม้โน่นนี่นะ
อืม โอ้คักคักคักพี่น้อง สุดยอดเพิ่นว่ะ
คักแห้งนะพี่น้องนะ
คักหลาย
คักคักแห้งคักหลายเนาะ
คักหลายคักหลาย
คักหลายคักหลาย ส่วนใครที่สนใจสครับน้ำตาลนะทุกคนทักมาเลยสครับน้ำตาลจะบ่แม่นก้อนแนวนี้เนาะ
เขาสิบดน้ำใส่เสือเนาะ
จะเป็นก้อนประมาณสำนี้เนาะ
บ่ใช่เสื้อนะเอาขึ้นเลย
โดยจะใช่
ใส่สังไป ปั้นเลยหั่นน่ะไปไป
ใช่กับใช่ ไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปเฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังปลาสลามเด้อบ่มีนะทุกคน
เอาตัวนี้ก่อน ถ้าว่าถึกใจกดไลค์มาพี่
โอเค
ถ้าว่าถึกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้องยุคเลดี้ channel พี่ น้อง
no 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 มามามาเบิ่งข่อยว่าวดิ
เอาเอา
บ่ได้บ่ได้
เออเอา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 
นี่นะทุกคนใครที่ถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เลดี้ channel เด้อทุกคน กดหัวใจมารัวๆเลย บ๊ายบา
ใจดี
ย
อืม
สัตว์แน่
นี่
แนวแนว
อืม
ดูตัง บ๊ายบาย
เบิดละจบแล้วจบแล้ว